นะครับ ในข้อ3นะครับเขาบอกว่า เขามีตอนแรกนะครับเขามีถังทรงกระบอกอยู่2ใบ นะครับ ทั้ง2ใบนะ มีถั่วเขียวบรรจุเต็มถัง ใบแรกเส้นผ่าศูนย์กลาง14นิ้ว นั่นแสดงว่ารัศมีก็ต้องเป็น7นิ้ว ครูให้อันนี้เป็น R1 เท่ากับ7นิ้ว ความสูงเป็น16นิ้วความสูงให้เป็นตัว h ถังใบที่1ก็ให้เป็น h1 เท่ากับ16นิ้ว แล้วก็ มีถังใบที่2ครับ มีถั่วเขียวเต็มถังเหมือนกันเลยนะ เส้นผ่าศูนย์กลาง16นิ้วแสดงว่า รัศมีก็ต้องเป็น8นิ้วนั้น R2 เท่ากับ8นิ้ว R2 เท่ากับ8ความสูงของมันก็ต้องเป็น h เนี่ยถังใบที่2ความสูงถังใบที่2ก็เลยให้เป็น h2 เท่ากับ18ถังทั้ง2ใบนะครับมีถั่วเขียวอยู่เต็มถังทั้งคู่ เนี่ย ก็บอกว่าเทถั่วเขียวจากทั้งสองถังไปสู่ถังใบที่3ซึ่งถังใบที่3เนี่ย มันสูง16นิ้ว S3 เท่ากับ16นิ้ว พอเทใส่ถังใบที่3ครับปรากฏว่า ถั่วเขียวที่มาจากถังใบที่1ถั่วเขียวที่มาจากถังใบที่2เมื่อเทลงไปในถังใบที่3มันเต็มใบที่3พอดีครับ ดังนั้นแสดงว่าปริมาตร ของใบที่3จะเท่ากับปริมาตรใบที่1บวกใบที่2ปริมาตรถัง3จะเท่ากับ ปริมาตรถัง1บวกปริมาตรถัง2อันนี้งงๆป่ะครับ โอเค แทนค่าตามสูตรเลยครับ ปริมาตรถัง3 พาย R3 กำลัง2 ครูให้ถัง3มีรัศมีเท่ากับ R3 นะครับ ให้ถัง3มีรัศมีเท่ากับ R3 พาย r กำลังสองคูณด้วย s3 จะเท่ากับปริมาตรถังใบที่1พาย r กำลังสอง h r ก็ต้องเป็น r1 h ก็ต้องเป็น h1 ไปบวกกับปริมาตรถังสอง ก็พาย r กำลังสอง h r ก็ต้องเป็น r2 h ก็ต้องเป็น h2 ตรงนี้งงๆอะไรไหมครับ โอเค ตัดพายก่อนเลย เอาพายหารทั้งสมการ นะครับ แล้วแทนค่านะครับ แทนค่าที่รู้แล้วลงไปนะครับ ตอนนี้ขอใช้เป็นสีเดียวกันหมดเลยนะครับ R 3กำลังสองคือตัวที่อยากรู้นะ R 3นะ S 3คือ16 R 1คือ7 R 1กำลังสองก็7กำลังสอง คูณกับ S 1ก็คือ16บวกกับ R 2กำลังสอง R 2คือ8 R 2กำลังสองก็8กำลังสอง คูณด้วย S 2ก็คือ18โอเคครับ ดูดิครับ8กำลังสองมัน64มันก็เท่ากับว่ามี16เป็นตัวประกอบด้วย เนี่ย8กำลังสองเนี่ยมันคือ64 64มันก็คือ4คูณ16เพราะฉะนั้น มันมี16เป็นตัวประกอบนะครับเนี่ยเทอมนี้มี16เป็นตัวประกอบเทอมนี้มี16เป็นตัวประกอบเราก็เลยเริ่มมองว่าตรงนี้มี16เป็นตัวประกอบไหม ครับ ก็พบว่ามีนะครับ เดี๋ยวเขียนให้เห็นชัดๆก่อน7กำลังสองคูณ16บวกด้วย4คูณ16นะครับ8กำลังสองก็คือ4คูณ16นะครับ แล้วคูณด้วย18เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ตัดด้วย16ด้วย16อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น R 3กำลังสองจะเท่ากับ7กำลังสองคือ49บวกด้วย4คูณ18 49บวก72เท่ากับ121อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้121ครับ11กำลังสองใช่ป่ะ R 3กำลังสองเท่ากับ11กำลังสองเพราะฉะนั้นแสดงว่ารัศมี R 3เท่ากับ11เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาถามเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางเป็น2เท่าของรัศมี เส้นผ่านศูนย์กลางใบที่3เส้นผ่านศูนย์กลางถัง3จึงเท่ากับ2เท่าของรัศมี ก็2คูณ11ก็22นิ้ว งงไหมครับเนี่ย